สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้บ่าย 3แล้วค่ะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูโบสถ์นะคะ วันนี้เพิ่นจะเปิดประตูให้ค่ะ เราขึ้นคนละด้านติ ก่อนขึ้นด้านโน้น เอาตะก่อน อยู่ข้างบนมีโบสถ์สูงสูง ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ วันนี้มีเวลาอยู่ 1 ชั่วโมงนะคะ เราไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ชมภูเขาค่ะ
ยายอย่าเพิ่งไป นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาตรงนี้ก่อน ถ่ายรูปไปก่อน มายาย ตรงนี้ มา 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 คุณสา
คุณยาย คุณยายสนุกจังเลย
เอ้า ก็เราได้มาทำบุญตรงนี้สนุก
นั่น คุณยายได้มาทำบุญสนุก
และเรามีบุญมากเลยที่เราได้มาอยู่จุดนี้อะ
ยาย 60 กว่าแล้วยังยิ้มแย้ม พ่อจะได้อยู่
เดี๋ยวเดินต่อนะคะ
ภาษาหายใจ
พุทธศาสนา
หายใจไม่ทัน
เมื่อยมากค่ะ หายใจไม่ทันค่ะ
ไปกราบหลวงปู่ไปเจดีย์ตรง
ส่งไลน์ส่งเฟซไป เดี๋ยวคนบ้านฉันเห็น เอ้า มึงยายต๋องตัว
นี่ไปหน้า
ยายต๋องก็ไปอยู่ไหน
มาหน้าหลวงปู่ก่อน ไหว้ตรงนี้ไหมลูก
เข้าใน
เราไม่ต้องไปนะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นี่คือพระอะไร พระอาจารย์อะไร พระอะไร
ไปถ่ายใกล้ๆ ที่พระสาลี
พระนิมิตศรีธรรม
มานี่แม่
มสิทธิ์มหาลาภ
หรือว่าเราจะไปนั่งพูดให้เข็มถ่าย
เออมา
เอาเข็มถ่ายอยู่ข้างล่าง
ถ่ายแล้วก็ส่งให้น้าสาก็ได้ ถ่ายวีดีโอบ่
ไปดูแล้วส่งให้
มาถ่ายวิดีโอนะคะ
วิดีโอไม่ได้เอาเขาให้กี่นาทียาวก็ได้หรือ
ยาวไม่ได้ค่ะหนูทำคลิปสั้นมันโหลด
ไม่เขาไม่ให้ยาวยาวแล้วมันไม่ออก
กราบก่อนกราบก่อน
มันเลยเวลา
มันโหลด
อุ๊ยตายตาย
กราบ
เรามากราบพระด้วยกันนะคะ
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ยขานี่แหละ ยินไม่เป็นเวลามาเจอผมกับเขา
เอากราบ
สาธุสาธุพระอะไรก่อน ขอให้ลูกแล้วญาติ ร่วมทีมงานนี้ขอให้มาอยู่กับหลวงปู่ ได้นานๆขอให้รักและเมตตากัน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดพูดวาจาผิดด้วยกายวาจาก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะสาธุ มาอยู่ให้มีโชคมีลาภให้หมดหนี้หมดสินไม่ขายที่ขายทางไม่ได้นะสาธุนางศรีสาวเป็นของคนนี้ก็ได้ ทุกยากฉันได้ไหมพึ่งบารมีหลวงปู่ โอภาส
ขอให้หลวงปู่ปกปักรักษาลูกหลาน
ปู่เมตตาหลวงปู่เมตตาครอบครัวเรา
ตา
อยู่มาทั้งสี่คน
อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง ทำสิ่งใดขอให้ได้อย่างใจปรารถนาสาธุ
บายวันนี้ก็ให้มีโชคมีลาภซื้อหวยใต้ดินได้ตัวไหนก็ให้ออกตัวนั้น
เราอย่าอยู่นานเดี๋ยวเราไม่ได้ ไปรอบ เดี๋ยววันหลังมาใหม่
มืดที่แค่มันแต่วันนี้ก็ไม่ล้างห้องน้ำ
ช่างยาย ไปเลย มาใหม่ไม่ได้เลยยาย
โอ้มาได้ฉันมาจน
หลายวันแล้วจะมา
เราก็ต้องจับเวลา
วิดีโอพระ อะไรนะเข็ม พระอะไรนะแม่
นั่นเด็กนั่นลุกขึ้นสิ
ขออนุญาตลงจากคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเราต่อกันคลิปหน้านะคะถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข็มทอง
หาลาบ
ชาแนล ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ